สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Eclipse isle นะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับผมซึ่ง ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะเกมนี้ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมล่าสุดเนี่ยก็ลง store ไทยแล้วนะครับผมเปิดทดสอบใน store ไทยแล้วนะครับภายในเกมเนี่ยก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับผมโอเคนะฮะก็จะมีตัวให้เลือกนะครับผมตอนนี้มีให้เลือกอยู่ 3 ตัวนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเลือกเล่นตัวไหนนะครับเราสามารถที่จะเลือกอาวุธได้ด้วยนะครับแล้วก็เลือก skill ได้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ skill skin นะฮะโอเคไปลุยกันเลยครับผม มา ตัวเกมก็เหมือนเดิมนะครับผมพวก map อะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมลง ข้างหน้าเลยแล้วกันฮะ จัดไปครับผมตรงนี้ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบไม่ต้องใช้โค้ดอะไรทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งสามารถที่จะโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ store ไทยไม่ต้องใช้ VPN ด้วย VPN นะครับผม แหมพูดสลัวเลยนะครับ โอเคครับลงตรงนี้แล้วกัน ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแบบแนว เขาเรียกว่าอะไรนะแนวแบบการ์ตูนนินจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะมี skill นะครับผมให้เรา ได้ใช้นะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับเราจะต้องไป เรียนรู้นะครับผม มันจะมีเหมือนเป็นที่เอาไว้เรียนรู้นะครับผม โอเคเก็บมาครับผลไม้ฮะ นี่นะครับผมเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นที่ฝึกคัมภีร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับผม skill ก็มาเต็มนะฮะ 3-4 skill เนี่ยเราสามารถที่จะฟันของเอา พวกของก็ได้นะครับฟันตรงฟันตู้ฟันกล่องเงี้ยเอา item นะฮะ เปิดหีบก็ได้นะครับนี่ได้ไปแล้วครับผมธนูฮะ ชุดครับเก็บมา โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีคน ช่วงนี้ก็รีวิวช้ากว่าคนอื่นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับพอดีช่วงนี้สงกรานต์ฮะวันไหลแถวบ้านนะครับ ผมว่าจะรีวิวเกมนี้เมื่อช่วงเช้าแล้วแหละนะครับ แต่พอดี มีปาร์ตี้สังสรรค์นิดหน่อยก็ เลยไม่ได้รีวิวเลยนะครับมารีวิวตอนเย็นนะครับไม่ ตัวเกมเนี่ยไม่ใช่ตัวเกมเกมเนี่ยมีหลายเกมมากเลยนะตอนนี้ที่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกมจีนกับเกาหลีนี่แหละนะครับที่เข้ามาใหม่ โอเคเก็บไป พงชงพวกชุดเนี่ยมันก็จะบวกให้เรานะฮะผมบวก พวกความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฟันไปครับกล่อง บางบ้านเนี่ยก็จะมีพวก monster เลยนะครับมี monster ด้วย โอเคนี่ก็จะเป็นธนูนะฮะ ซ้อมมือก่อน <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เวอร์ชัน beta ที่ผมเคยลงไปคลิปล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ โอ้น่าจะปีที่แล้วมั้งนะฮะ ปีที่แล้วหรือปีนี้วะจะไม่ได้แล้วช่างมันนะฮะ โอเคฟันไปครับผมมีกล่องตอนนี้ยังไม่มีคนเลยอะ บ้านเมืองก็ใหญ่นะแต่ไม่มีคนเลยอะ ภายในด่านเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งของนะครับผมให้เราได้แอบซ่อนแอบด้วยนะฮะ ก็จะมีเป็นกล่องนะครับผมเป็นเนี่ยนะครับผม เราสามารถที่จะแอบได้นะ เนี่ยเลยนะครับเอาไว้ซุ่มนะครับเอาไว้โจมตีเวลามีใครมาใกล้ๆนะฮะ โอเค ของกินให้ ของกินเยอะมากเลยอะนะฟันไปฮะ เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ พวกของกินเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างนะ พวกไอเทมที่เอาไว้ดื่มเอาไว้กินเนี่ย นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างฮะ ไม่โดนไม่โดนเว้ย โดนครับโดน โอ้โหโอ้โห จับโอ้โหโดนก่อนเลย โดนก่อนเลยอ่ะผมโดนก่อนเลย จัดเลยไม่รอครับไม่รอช้าไม่รอช้าครับ ปล่อย skill รัวๆฮะ ปล่อย skill รัวๆครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้มีของให้เราเก็บ ยอมรับเลยนะฮะเกมนี้มีไอ้พวก item ที่เอาไว้ให้เรากินนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยเยอะกว่าหลายๆเกมที่ผมเคยเล่นนะเนี่ยดูดิเต็มเลยอ่ะยังไม่หมดนะเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย คือเราไม่รู้ไงว่ามันเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับผมแต่ละอย่างเนี่ย ตัวเกมภาพสวยมากเลยนะ ตอนนี้ก็เปิดทดสอบด้วยนะครับเป็นเกมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรานี่เองนะครับผมของ NetEase นะฮะ หากินเมืองนี่แหละเราไม่ต้องไปไหน หากินแถวนี้แหละ อย่างน้อยเราก็คิวไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับบ้านนี้มี monster ฮะ จัดเลยครับผม ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อย คือถ้าเกิดเราฆ่า monster ตายเนี่ยมันก็จะมีของให้เราเก็บนะครับเป็นพวก ชุดหนังอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็ไม่ดีหรอกนะครับมันเป็นแบบ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะ ถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนพวก เกาะเลเวล1อะไรเงี้ยนะฮะโอ้โหโดนโดนโดน โดนเดี๋ยวเดี๋ยวลงมุมก่อนลงมุมก่อน โดนธนูฮะ ไม่โดนธนูเนี่ยก็มีให้เราเลือกมากมายหลายแบบเลยนะครับผมลูกธนูอะ ธนูระเบิดธนูน้ำแข็งนะครับผมลูกธนูอะ ยิงไปโอ้โหโดนหมาตลอดเลย หมามันชอบมาขวางดูดิมันจะ วิ่งวิ่งขวางทำไมวะ มันฆ่ากับใครอยู่ก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเรา หลอยดีกว่าครับ ลาดครับผมจะลาด ฮะ2ตัวครับเอาเลยครับผมเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ ผมโดนโดนครับผม level up ฮะโดนครับโดนครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม kill ไป2ตัวฮะ เหมือนจะเป็น bot นะครับ น่าจะ bot นั่นแหละ เก็บมาครับผมดอกธนูเก็บมาให้หมดนะฮะเก็บอย่างเดียว <laughs> จัดไปจัดไป kill ไปแล้ว3ตัวนะฮะ วันนี้เราจะ kill ได้สักกี่ตัววันนี้ โอเค มาเดี๋ยวเราฆ่า monster นอกเมืองดูแล้วกันนะฮะมันจะเป็น monster เนี่ยพวกนี้มันจะเฝ้าสมบัตินะฮะ เป็น monster ที่เฝ้าสมบัติ เรียบร้อย ค่อนข้างที่จะตายง่ายนะพวก monster เนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่ ขอปั๊มยาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเคมีกล่องฮะฟันไป เก็บมาให้หมดเดี๋ยวเราลุ้นหีบดูว่ามันจะมีอะไร มับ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 อะไรเนี่ยโอ้ยอะไรของกินอีกแล้ว มีคนครับผม มีคนครับ มีคนครับผม ดอกเอาหายตัวหายครับผมมันหาย มันหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ เดี๋ยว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  นี่ไงครับ โดนมันครับ โดนมันโดนมันโดน skill เราครับ โดนมารัวๆเลยอ่ะอย่าตายอย่าตายนะ นิดเดียวเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงเป็นไง เก็บไปนะครับผมของกินเยอะแยะเลย ไม่รู้จะเลือกกินอะไรอ่ะ <laughs> เยอะเยอะหมดเยอะไปหมด จัดไปจัดไปจัดไป ขี่ม้าไปครับ คือม้าเนี่ยเขาจะมี skill ให้เราพุ่งชนด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่15 คนนะครับ15 คน คิวไปแล้ว5 ตัวนะฮะ ตรงนี้มีกล่องสมบัตินะครับ เดี๋ยวเราลองโด้ของแถวนี้แล้วกัน ดูซิว่ามีอะไรบ้างแทนแทน อะไรเนี่ยชุดนะฮะไม่เอา เนี่ยเตาพวกนี้เราสามารถที่จะย่างของก็ได้นะครับเอาพวก ของที่เราเก็บได้มาย่างนะฮะย่างไป อู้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 โดนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  มันยิงรัวๆเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบมุมก่อน หลบมุมก่อนขอปั๊มยาก่อนแล้วนะ ปั๊มยานะฮะ ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ เนี่ยนะครับผมมีของให้เรากินนะฮะ มันก็จะเพิ่มความสามารถพิเศษให้นะครับแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร เรากินไปครับเดี๋ยวเราพร้อมบวกฮะ เราพร้อมบวกครับผม เราพร้อมบวกมา โอ้โหกูก็ใช้ก่อนเลย ครับผมเต็มเต็มดอกนี้ ดอกนี้ครับเรียบร้อยไป1ตัวครับ อีก1ตัวครับมันไม่หมดสักทีเรียบไม่หมดสักที เป็นยังไง มันไส้นะฮะบอทน่าจะบอทนะเล่นแบบเนี้ย โอ้ข้างล่างมีตัวหนึ่งครับ เอาให้ตายครับ ผมโดนครับโดนครับเต็ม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 ดอกนี้ เต็มเต็มฮะ มันจะหนีครับมันจะหนี มันจะหนี โอ้ข้างทางนู้นก็มีหนึ่งตัวครับยิงไปก่อนเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ยิงครับผมมันอยู่ข้างล่างไอ้ตัวที่เรา จะฆ่ามันตายเมื่อกี้ เอาตัวนี้ก็โอ้โหโดนโอ้มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วอย่างนี้ต้องปวกครับผมปวกโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มฮะ เต็มเต็มเลยดอกนี้ ฮ่า เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เป็นไก่ที่เราย่างมาเมื่อกี้นะครับผม เติมทีนี่เต็มเลยนะ เอาไปกินครับ ไม่โดน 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 เต็มเต็ม ไม่โดน เต็มเต็มฮะ เต็ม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  เล่นธนูครับผมเล่นธนู เอาแม่งให้ตายเลยดีกว่าครับ อีกนิดเดียวฮะ ผมโดน อ๋อโอ้โหโอ้โหโดนครับโดนไม่รอดไม่รอดคือไปแล้ว8ตัวนะฮะตอนนี้เหลืออยู่2ตัวเท่านั้นนะครับผม2ตัวเท่านั้นข้างหน้าเรานี่เองฮะ เล่นธนูครับผมเล่นธนู มาดาบเหรอดาบเหรอดาบเหรอ ดาบเหรอโดนครับผม skill ครับ กูโดนกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว โดนครับผมโดนโดนเรียบร้อยครับ เรียบร้อย <sighs> นะครับคิวไปแล้ว9ตัวนะฮะ ที่1ครับผมน่าจะเจอกับบอทนะก็ภายในเกมเนี่ยก็จะมีอยู่60คนนะฮะ60คน เพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดไป เล่นกันได้โหลดไป test กันได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ แจ๋วไปเลย โอ้เหนื่อย โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เกมใหม่คลิปใหม่สวัสดีครับ